สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับหุ้น STGT หุ้น STGT มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า บริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน อยู่ในหุ้นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค หมวดของใช้ส่วนตัวและเวชภัณฑ์ ในปี พอศอสองห้าสามสอง บริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน เริ่มผลิตถุงมือยางทางการแพทย์ ด้วยวัตถุประสงค์อยากปกป้องทุกสัมผัสด้วยความห่วงใยจากการติดเชื้อต่างๆ และเพื่อสร้างโลกแห่งสุขอนามัยที่ดีให้กับทุกๆชีวิต ปัจจุบันได้ก้าวเป็นหนึ่งในองค์กรแห่งการปกป้องมือจากการติดเชื้อในระดับโลก โดยสามารถส่งออกถุงมือยางแห่งความห่วงใยได้ครอบคลุมมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก ปัจจุบันมีกำลังการผลิต สามหมื่นสามพัน ล้านชิ้นต่อปี มีโรงงานผลิต สาม แห่งอยู่ที่จังหวัดตรัง สุราษฎร์ธานี และหาดใหญ่ ปัจจุบันเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายถุงมือยางที่ใช้ในทางการแพทย์ และใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆ โดยมีผลิตภัณฑ์หลักได้แก่ ถุงมือยางธรรมชาติชนิดมีแป้ง และชนิดไม่มีแป้ง ถุงมือยางสังเคราะห์แบบไม่มีแป้ง และถุงมือยางทางการแพทย์แบบปราศจากเชื้อด้วยรังสีแกมมา หนึ่ง ถุงมือยางธรรมชาติแบบมีแป้ง ถุงมือยางธรรมชาติหรือถุงมือยางทางการแพทย์ ทำมาจากน้ำยางดิบจากต้นยางพารา ถ้าเป็นถุงมือยางธรรมชาติแบบมีแป้ง ก็จะมีการใช้แป้งซึ่งทำมาจากข้าวโพด มาใช้ในการผลิตถุงมือเพื่อให้สวมใส่ง่าย และป้องกันการติดกันของถุงมือ แต่ปัญหาที่พบบ่อยของถุงมือชนิดมีแป้งคือ การแพ้แป้งข้าวโพดสำหรับบางคน บริษัทศรีตรังโกลฟส์มีการผลิตถุงมือยางธรรมชาติแบบมีแป้งไว้หลายรุ่นได้แก่ หนึ่ง รุ่น Premium โดยผลิตจากน้ำยางเกรด Premium ยืดหยุ่นทนทานมีความหนาช่วยปกป้องผู้สวมใส่จากการส่งผ่านของไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถใช้งานด้านอาหารได้ สอง รุ่น Balance รุ่นนี้มีการปรับความหนาให้บางเบาสะดวกสบาย ช่วยให้การทำงานมีความไวต่อผิวสัมผัสได้ดี ขณะที่สามารถมั่นใจในประสิทธิภาพการปกป้องที่เชื่อถือได้ เหมาะสำหรับการใช้งานอุตสาหกรรม งานทางการแพทย์ในโรงพยาบาล งานในห้องปฏิบัติการ และงานจัดการด้านอาหารได้อย่างมืออาชีพ สาม รุ่น Comfort รุ่น Comfort ได้ถูกออกแบบมาให้มีความรู้สึกสวมใส่สบายเสมือนผิวหนังชั้นที่สอง และสามารถดูแลและปกป้องผู้ใช้จากการใช้งานทางการแพทย์และงานอเนกประสงค์ได้เป็นอย่างดี สอง ถุงมือยางธรรมชาติแบบไม่มีแป้ง ถุงมือยางธรรมชาติแบบไม่มีแป้ง ได้ถูกออกแบบมาเพื่ออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ทางเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้แป้งข้าวโพด โดยการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สร้างพื้นผิวสัมผัสภายในพิเศษ ทำให้สวมใส่ง่าย โดยไม่ใช้แป้งข้าวโพด ให้ความสัมผัสที่นุ่มนวลยิ่งขึ้นสำหรับผู้ใช้โดยไม่ทิ้งสารตกค้างใดๆ บริษัทศรีตรังโกลฟส์ มีการผลิตถุงมือยางธรรมชาติแบบไม่มีแป้งไว้หลายรุ่นได้แก่ หนึ่ง รุ่นสเปกตรัม มาพร้อมกับสุดยอดแห่งความยืดหยุ่นและความหนาอย่างสมดุล เพื่อการปกป้องที่เหมาะสม อีกทั้งยังเพิ่มความสบายในการสวมใส่ ตลอดจนความไวต่อการสัมผัสในระดับสูงสุด เมื่อเทียบกับถุงมือยางสังเคราะห์ มีความสามารถในการยึดเกาะ หยิบจับที่ยอดเยี่ยม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ขนาดเล็ก โดยยังคงให้ความรู้สึกสบายต่อการสวมใส่ได้อย่างพอดี ตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้อย่างครอบคลุม เช่น ด้านการแพทย์ ด้านการจัดการอาหาร อุตสาหกรรมอาหาร และงานอื่นๆอีกมากมายที่คำนึงถึงสุขอนามัยที่ดี สอง รุ่น Low Friction สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคุณได้ด้วยเทคโนโลยี Low Friction Latex ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในการดูแลและเคลือบพื้นผิวภายใน เพื่อสร้างคุณสมบัติแรงเสียดทานต่ำ ก่อให้เกิดผิวสัมผัสภายในที่นุ่ม เรียบ ปกป้องความตึงเครียดของผิวหนัง สวมใส่ได้ง่ายแม้มือเปียก พร้อมความหนาที่เพิ่มขึ้น ทำให้มีความทนทานด้วยคุณภาพระดับสูงสุดในการปกป้องการส่งผ่านของไวรัส และสามารถใช้งานด้านอาหาร ด้านการแพทย์ งานทันตกรรม งานพยาบาล ไปจนถึงงานในห้องปฏิบัติการได้ สาม รุ่นกริป สามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมด้วยดีไซน์สีขาวทันสมัย พื้นผิวภายนอกที่มีคุณสมบัติยึดติด หยิบจับกระชับมืออย่างดี และการดูแลผิวสัมผัสภายในให้อ่อนโยน เหมาะสำหรับการใช้งานทางการแพทย์ งานที่ต้องการปกป้องมือ และงานด้านอาหาร ใช้ได้ในทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นห้องพยาบาล ห้องปฏิบัติการ หรือห้องครัว สี่ รุ่น Comfort ที่ให้ความรู้สึกสบาย และไวต่อการสัมผัส เสมือนผิวหนังชั้นที่สอง สาม ถุงมือยางสังเคราะห์แบบไม่มีแป้ง นอกเหนือจากการผลิตถุงมือยางธรรมชาติแล้ว ยังผลิตถุงมือยางสังเคราะห์ หรือถุงมือยางไนไตร ยางไนไตรเป็นยางสังเคราะห์ ที่สามารถทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบยี่สิบองศาเซลเซียส ไปจนถึงหนึ่งร้อยสิบองศาเซลเซียส มีความสามารถในการปกป้องสารเคมีได้ดี บริษัทศรีตรังโกลฟส์มีการผลิตถุงมือยางสังเคราะห์แบบไม่มีแป้งไว้หลายรุ่นได้แก่ หนึ่ง รุ่นเซน มีความยืดหยุ่นที่เหนือชั้น และความต้านทานแรงดึงได้สูงกว่าถุงมือที่หนากว่าหลากหลายชนิด พร้อมมอบความมั่นใจสูงสุดให้กับผู้ใช้ในกิจวัตรประจำวัน เช่น ทางด้านการแพทย์ ไปจนถึงงานด้านอาหาร และอุตสาหกรรม และงานต่างๆ ที่ต้องการปกป้องทุกสัมผัสด้วยความห่วงใย ถุงมือยางสังเคราะห์แบบไม่มีแป้งรุ่นนี้ เป็นถุงมือที่บางที่สุดในตลาด ที่ได้รับการรองรับมาตรฐานทางการแพทย์จากยุโรปและอเมริกา สอง รุ่น Ford เป็นถุงมือยางสังเคราะห์ชนิดหนาที่มีความทนทานสูง มีประสิทธิภาพในการปกป้องสารเคมีที่มีความเข้มข้นสูง จึงเหมาะสำหรับการใช้งานที่เกี่ยวข้องกับเคมีบำบัด งานในโรงงานอุตสาหกรรม หรืองานที่ต้องเผชิญกับความร้อนสูง สาม รุ่น Comfort รุ่น Comfort คือถุงมือในอุดมคติสำหรับคนรักสุขภาพผิว และต้องการปกป้องผิวจากสิ่งไม่พึงประสงค์ สวมใส่แล้วมีความรู้สึกนุ่มสบาย จึงมีผู้ใช้งานกันอย่างแพร่หลาย และเป็นที่นิยมมาก โดยเฉพาะงานทางด้านการแพทย์ ในโรงพยาบาล สถานพยาบาล งานด้านการจัดการอาหาร และงานอเนกประสงค์ทั่วไป ถือได้ว่าเป็นถุงมือยางที่เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก สร้างความมั่นใจได้ถึงความเป็นมืออาชีพ สี่ รุ่น Comfort Plus รุ่นนี้ได้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ ซึ่งออกแบบยางสังเคราะห์ให้เป็นแบบบางพิเศษ ทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกประหนึ่งเหมือนไม่ได้ใส่อะไรในมือ ช่วยเพิ่มความไวต่อการสัมผัส ซึ่งยังคงประสิทธิภาพ และสามารถตอบโจทย์การใช้งานตามมาตรฐานอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้ เหมาะสำหรับการตรวจสุขภาพทั่วไป งานด้านอาหาร หรือการปกป้องการสัมผัสในระยะเวลาอันสั้นในห้องปฏิบัติการ อีกทั้งยังคงความนุ่ม สวมใส่สบายยืดหยุ่น สี่ ถุงมือยางทางการแพทย์แบบปราศจากเชื้อด้วยรังสีแกมมา ที่ศรีตรังโกลฟส์ถุงมือยางแบบปราศจากเชื้อได้เลือกใช้กรรมวิธีฉายแสงแกมมาเรย์ในการฉายผ่านทะลุทั่วถุงมือให้ปราศจากเชื้อ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ถุงมือยางแบบปราศจากเชื้อที่มีความสะอาดทางด้านสุขอนามัยสูง เหมาะสำหรับใช้ในงานที่ต้องการความสะอาดและป้องกันการติดเชื้อเป็นพิเศษ อาทิเช่น การทำแผล เจาะคอ และผ่าตัดเล็กเป็นต้น ถุงมือยางทางการแพทย์แบบปราศจากเชื้อมีทั้งแบบชนิดมีแป้งและไม่มีแป้ง ซึ่งถุงมือยางทางการแพทย์แบบปราศจากเชื้อชนิดมีแป้ง ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานที่ต้องการดูแลความสะอาดและการปกป้องการติดเชื้อเป็นพิเศษ ส่วนถุงมือยางทางการแพทย์แบบปราศจากเชื้อชนิดไม่มีแป้ง มีรุ่น Low Friction ที่ใช้สุดยอดเทคโนโลยีต่างๆ ทั้งการฉายแสงแกมมาเรย์ การใช้เทคโนโลยี Low Friction Latex และระบบ Fusion Bonding Coating ประสานเข้าด้วยกันสร้างประสิทธิภาพถุงมือให้มีสุขอนามัยสูง ปราศจากเชื้อ สารเคมี และสิ่งปนเปื้อน พร้อมคุณสมบัติที่สวมใส่ง่าย ผิวสัมผัสภายในนุ่มเรียบ ช่วยลดความเมื่อยล้าของมือ อีกทั้งมีความหนาที่เหมาะสำหรับงานที่ต้องการปกป้อง และดูแลป้องกันการติดเชื้อเป็นพิเศษ ซึ่งได้รับการรับรองตรวจสอบผ่านมาตรฐานสากล ให้เป็นสุดยอดถุงมือยางธรรมชาติทางการแพทย์ แบบปราศจากเชื้อชนิดไม่มีแป้ง วิสัยทัศน์ส่งมอบการปกป้องทุกสัมผัส ด้วยความห่วงใยสู่ทุกชีวิตทั่วโลก ขอบคุณครับ